วัสดีครับผมพี่น้องกำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางครับพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ก็ ใจหายอยู่พี่น้องมื้อนี้มียินข่าวว่ารถลงข้างทางอะไร อันนี้ครับต้องทำงานต่อกันนะครับผมวันนี้เรามีงานที่ อ่าเกษตรวิสัยนะครับผม มีงานที่เกษตรวิสัยพี่น้อง <coughs>
สวัสดีค่ะ
เป็นงานคอนเสิร์ตสองชั่วโมงนะครับผม
เอากระเป๋าหนูล่ะ
ที่เกษตรวิสัยก็ขึ้นแล้ว
เก็บแล้ว
โอเค
โอ้ย
มาตีนแพมเพิร์ส
นี่ทั้งรถทั้งรถ งานสองชั่วโมงนะครับที่เกษตรวิสัย เก้หุงนี้นะครับ
ใช่มาก นี่
ชิโบ น้องส้มนะครับผม บรรยากาศทั้งรถพี่น้องตอนนี้กำลังเหลือไม่กี่คนนะครับ ข้างบนกำลังยางมาก ริมข้างใต้ กำลังยางมากพี่น้อง จะเดินทางไปที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่ขึ้นขั้นพี่ทำงานมือสิ ขึ้นขั้นพี่ กำลังนะครับกำลังเคลียร์คนพี่น้องเพราะว่า รถตู้กับยุพุ่นโอ้ยหัวจะปวดเจอกันครับพี่น้องมาแรง พี่น้องอำเภอเกษตรวิสัยได้ยินว่า เล่นบนเวทีพี่เออนุชาด้วยคืนนี้ห้วยเป็นเสียประทะกันหรอพี่น้อง รอเจอรอเจอเลยครับผมยุรีกลับมาแล้ว เจอกันครับผมพี่น้อง
นี่นะคะกับข้าวแม่ดอกรักนะคะ
เอานี้ไปไว้ข้างหลัง มันกีด
แม่ดอกรักใส่กับข้าวมาให้ลูกๆกินตอนเช้านะ
ข้าวไก่ย่างปิ้งปลา
นี่ เนี่ยบ้านยังปิ้งปลาดุกนะฮะ
คุณนะ
เวฟคนดูเวฟหมื่นหนึ่งแล้ว
นี่ก็เป็น
story พี่
ปิ้งไก่ย่าง
แล้วเวฟไปย่าโมให้มัน
ข้าวเหนียวตำบักทั่วสิ
พี่บอกว่าเก็บไว้ให้น้องอาร์มดูคนเดียว
เยอะมากนะฮะ แม่ดอกรักตอนรับดีมาก
แล้วเวฟทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่อาร์มจะรู้สึกยังไง
กับข้าวเยอะมากน่าทานมากนะฮะ
กินข้าวร้อนๆกับไข่เจียวอร่อย
ขอบคุณแม่ดอกรักมากๆเลยนะครับ
วันนี้ตื่นมายังไงน้องอาร์ม ตื่นมาก็ได้
แม่เสิร์ฟอีกแล้วแม่ดอกรักเสิร์ฟอีกแล้วนะคะเช้านี้
เบิ่งดูนี่แค่เสิร์ฟกับข้าวให้อีกแล้วครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
คุณน่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
พี่น้อง ขอบพระคุณแม่ดอกรักหลายๆครับ
นี่หนูเท เทเลย
มาเร็วๆรีบกินข้าวอันนี้น้องเบฟอาบน้ำหรือยังครับ
อาบแล้วครับ
โกหกใช่ไหมครับไหนขอดูหน้าคนอาบน้ำหน่อยครับ
อาบเร็วที่สุดในโลกเลย
เหรอครับผม
ใช่เพราะพี่ๆเขาลีลา
มันกรีดตัว
ขอบคุณแม่ดอกรักนะครับผม
ไก่ย่าง
ดีค่ะ ตอนนี้เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าเด็กสาวคนนี้เข้ามานอนในห้องแม่พี่น้องบุ้ยเป็นเกียรติมากนะคะ ได้เข้ามานอนในห้องแม่ พี่น้องห้องแม่ใหญ่มากใหญ่แห้งอีหลี
ใหญ่ก็ห้อง
อืมนี่เด็กๆสามคนนะคะ เข้ามานอนนะโอ้หอมนอนเหรอบ่หอมนอนเหรอติ
เอาตังค์ซื้อ
นี่ขอบคุณคุณแม่นะคะ วันนี้
เออ
เขาเอิ่นว่าเอื้ออำนวยสถานที่ที่พักให้กับพวกเรานะคะ มาอยู่ อยู่ในห้องแม่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัว
ฝันดีค่ะ
เจ็บพอดีบอกใส่ลังใส่ลังของ คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะครับ เราจะพักที่นี่
บอสนอนด้วยไหมครับ
วันนี้ขออาศัยบ้านคุณแม่
ตำรวจตรวจงาน
ที่แรกเนี่ยไอเด็กบอล
ผู้ใดฟันดีบอกแม่เด้อเพราะว่าอยู่นี่พ่อได้เลยบอลนอนเซ็ตอ่าบอกเจ้าที่แต่ทางเพื่อนบอกเลขสามตัวเลยเด้อวันที่สิบหก
เป็นแนวนะครับเป็นแนวแต่ไม่ลองช่วงสนุกว่า
หนาคือรอแท้
ขึ้นมาดิ ให้บอกพี่เบิร์นไอพี่เบิร์นเนี่ยคืออย่างซื้อเบิร์นบอก ซื้อเบิร์นบอก
ได้ลองลองให้บอมบี้ฟังดู
ลองเพลงอะไร
ครึ่งไง
มาส่งเจ้าไว้สักนี้ละ ลายฟ้า ที่เขาพายัง บ่เทียดบ่ผมบ่จอมอีหยัง ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน เคียงข้าง ใจ อายมา เอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพาเจ้า
ใครก็ไปชินจังตัวนี้
ฮัลโหลเด็กตาแป๋วมาก ตาแป๋วกับคุณแม่อีกตอนเนี้ย ฮัลโหลแอนฟิล นี่มันเด็กเกาหลีเลยครับ น่ารักมากๆเลยอ่ะ โดนเด็กตกอีกแล้วทุกคน โอ้ย น่ารักมากเลยเขามีเพจหรือยังแอนฟิลมีเพจหรือยังจะได้ไปติดตาม <laughs>
นู่นดูทางโน้นอยู่นี่ดูนี่
นี่นี่
มองคนเยอะเหรอ มองคนเยอะเหรอคะ
น่ารักอ่ะ
งานอำนาจเจริญก็จะมาขอขอบคุณอะไรจากแม่นะครับ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณจากบ้านฮักดีแกลแฟมิลี่แล้วก็บ้านพลังรักนะครับที่ให้มาในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวที แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าภาพที่จ้างเรามาในวันนี้นะครับเหมือนว่าจะมีแบบอีกสิบคิวนะคะที่เจ้าภาพจ้างก็ขอขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ งานแบบดีมากเออไม่ใช่งานดี คนเยอะงานดีนะคนเยอะมากนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กีตาร์เองนะครับกำลังจะเสร็จงานที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับกีตาร์เองก็อยากจะขอขอบคุณนะครับมาลัยกำลังใจนะครับจากทุกๆคนนะครับที่มอบมาให้ในวันนี้นะครับผมกีตาร์เองขอขอบพระคุณเอ่อกำลังใจจากพี่นาตาชาอังกฤษนะครับผม ขอขอบพระคุณแม่กุ้งจากบ้านน้องเวฟนะครับ ขอขอบพระคุณพ่ออ้อมหมวกเขียวนะครับผม ขอขอบพระคุณพี่แอนนาแอดมินผู้น่ารักนะครับผม ขอขอบพระคุณพี่ปูนนะครับจากบ้านนกศิลานะครับที่ต้าขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม และขอขอบพระคุณแม่กนกพรนะครับวันนี้งานสนุกมากๆเลยนะครับ จะไปที่ไหนอย่างไรกันอีกอย่าลืมติดตามพวกเราทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้กีตาร์เองขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็รวมถึง FC หน้างานด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับไปแล้วครับ
วันนี้มาแอบดูนะครับผมหน้าเวทีก่อนเลิกงานนะครับมาแอบดูแสงสีเสียงนะครับ ผมไม่ได้เป็นแค่ผู้แสดงนะครับแต่ว่าบอสก็มาเป็นผู้ชมด้วยก็เลยมาอยู่หน้างานดู feedback ว่าหน้างานเป็นไงบ้างนะครับ แสงสีเสียงนะครับ
เขาเป็นอะไรกันหมดคะ อันนี้
ตอนนี้ตีสองกว่าแล้วคนยังเยอะมากเลยนะครับ จะเลิกแล้วนะครับ
โอ้ย
ยิ่งอีกเคียงบ้างก็ได้อาจารย์
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชินจัง
มันถือยิ่งกันแล้ว
โอ้มันถึงโอ้ถือยิ่งบ่เนี่ย
ยิ่งอีกจะบาทได้บ้างก็ถึงแม่ดอกละ
อย่าเล่นเมีย
แคบหมูหมดเกลี้ยงเลย
เอาไม่เอาไม่อาจารย์คะ
ยาดมก็หมดค่ะ ไม่ได้พูดเอาค่ะหมดค่ะยาดมหมดเกลี้ยงค่ะ ไม่ได้พูดเอายอด